เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟเมื่อไม่ยอมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกหัวใจให้ยืนตั้งรัก แม้ความจริงเฝ้าแต่นะคำว่าผิดหวัง ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง แขวงดังเศษฟางที่ ลมพัดมาไกล จากเช้าจะเป็น ต้องเป็นคนมีเจ้านายเลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กับห้องมามีเพื่อนก็เพียงเสียงเพลง วันที่ปัญหา ว่าภาระเข้ามา
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ตู้อยู่กับตู้ บี วี สิบแปด นิ้วนะครับ ซึ่ง บี วี สิบแปด นิ้วอ่ะเราเพิ่งที่จะ ผลักดันในช่วงหลังนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้เราจะผลักดันเป็นตู้แผ่นดินไหว สิบแปด แล้วก็ออเดอร์หกนะครับผม นะเนื่องจากด้วยเราพยายามเทียบแล้วนะ ตัว บี วี มันน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบากว่าแผ่นดินไหวนะ เราก็จะเลยเชียร์ให้ลูกค้า บี วี ดีกว่า นะครับผม มาดูงานนะครับ งานรถหลังนี่จะเป็นโรงงานใหม่นะครับผม ซึ่งมีช่าง ช่างคนใหม่ทำให้นะครับผม โรงงานสีนะครับผม อ่างานสีนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับผม นะครับ ย้อนแสงตะวันอยู่นี้นะครับ มันเลย ถ่ายยากนะมาฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ งานสีเนียนๆนะครับผม อ่า บี วี ตัวนี้นะครับผม จะใส่ดอกด้านบนนะครับผม สีเนียนๆนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับผมหนา หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง นะครับผม นะ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ นะมาตรฐานนะครับ เป็นตู้สูตร บี วี มาตรฐาน ตัวนี้อยู่ที่ใบละเท่าไหร่น้อง
ผู้พร้อมดอกเจ็ดพันห้า
นะ ตัวนี้พร้อมดอกราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะผมใส่ดอก พี อาร์ Audio หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับแม่เหล็กหนา สามสิบ มิล นะครับผม เป็นขอบเหล็กนะครับผมงานขอบเหล็ก นะครับ งานขอบเหล็กหูหิ้วเหล็กนะครับผม นะครับผม ประมาณนี้ นะตัวเปล่าใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมถ้าไหนมีดอกอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าซื้อจำนวนเยอะนะก็จะสามารถลดได้อีกนะครับผมแต่ถ้าซื้อเดี่ยวๆไปอ่ะ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม สี่พันห้าร้อย นะ ราคาสูงนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ต้นทุนการผลิตค่อนข้างสูงนะครับไม้ก็เดินทางมาไกลนะครับผมไม้เดินทางมาไกล นะครับ ก็ประมาณนี้นะฝากด้วยนะครับสำหรับ ตู้ บี วี สิบแปด นิ้วของ เอ็น เอส Music นะครับผมประมาณนี้นะครับเป็นการทดสอบ Power Amp แอล ดี ห้าพัน อ่า แอล ดี แปดพัน ด้วยนะครับผมเตรียมขึ้นรถแห่ให้ลูกค้าจังหวัดสุโขทัยจำนวน สี่ แท่นแล้วก็ เอช ดี ห้าพัน อีก สี่ แท่นนะครับผมก็ค่อยๆทยอยส่งให้ลูกค้า ก็ประมาณนี้กันนะเอา Power Amp มาลองแล้วก็กับตู้ที่เตรียมส่งลูกค้าด้วยนะโอเคสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างวิดีโอนะครับผมคลิปหน้าจะถ่ายอะไรให้ดูก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายเลยบ๊ายบายพ่อก่อนยิ้มหวานด้วย เห็นอะไรเป็นไม้หมดอะลูก
ทดสอบ
เออเขาทดสอบอยู่นะเห็นไหมน่ะ
ทดสอบเช็คเช็ค